สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามรายงานข่าวกับประวัติวันนี้เลยนะครับไป ดูข่าวแรกเลยนะครับ ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับผู้สื่อข่าวจะพาท่านผู้ชมมาที่ที่ว่าการอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับมีนายวรเทพทองน้อยนายอำเภอลืออำนาจนี่ครับได้นำครับส่วนราชการมีปลัดอำเภอมีข้าราชการเสมียนตราพนักงานสมาชิกอสและส่วนราชการครับในที่ว่าการอำเภอลืออำนาจด้วยกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์รอบๆที่ว่าการอำเภอให้สวยสง่างามให้สะอาดให้เป็นที่ว่าการน่าอยู่เชิดชู <laughs> ครับก็ว่าได้ครับก็เป็นที่ประทับใจกับประชาชนผู้มาติดต่อราชการเห็นครับสำนักงานเนอที่ว่าการครับอาจน่าอยู่ก็ดีใจนะครับทุกท่านก็ดีใจนะครับท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่านายอำเภอนักพัฒนานายวรเทพทองน้อย <laughs> ครับเออจะท่านก็จะกล่าวกับผู้สื่อข่าวอยู่ตลอดว่าขอให้ครับสำนักงานเราสะอาดน่าอยู่เชิดชูที่ทำงานของเราก็สะ ครับก็มาช่วยกันครับช่วยกันรักษา ภูมิทัศน์ให้สวยสง่างามและครับเป็นที่ประทับใจกับผู้มาพบเห็นตลอดไปครับ